คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านณราชเทวีนะคะซึ่งชื่อร้านเนี่ยก็ไม่ต้องบอกแล้วว่าอยู่ที่ไหนนะคะเพราะชื่อร้านเนี่ยค่อนข้างจะบอกอย่างตรงตัวเลยทีเดียวเราบรรยากาศแบบนี้นะคะหาได้ยากในย่านนี้ค่ะแต่ว่าโอเคไอเข้ามาแล้วก็แบบว่าโอ้โหบรรยากาศน่ารับประทานอาหารเป็นอย่างมากนะคะและตอนนี้ก็อยู่กับพี่ไก่นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านณราชเทวีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ อยากให้พี่ไก่นะคะพูดถึงร้านณราชเทวีนี้หน่อยว่าเปิดมานานหรือยังเอ่ย
ร้านนี้เปิดมาประมาณสองปีครึ่งอะฮะ
ค่ะ
จับง่ายๆฮะพอเสื้อแดงหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บเปิดร้านพอดีเลยเพราะตอนนั้นจะเปิดปรากฏว่ามีเรื่องเสื้อดงเสื้อแดงอยู่ก็เลยเปิดไม่ได้พอหยุดปุ๊บก็แผ่นป้ายร้านขึ้นแล้วก็เปิดเป็นทางการเลยฮะ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืมเปิดอย่างเป็นทางการเลยก็คือจบกระแส
ครับ
เอ่อกีฬาสีบ้านเมืองไปก็
ใช่บวก ใช่ใช่
เปิดร้านพอดีเลยแล้วเป็นไงคะกระแสตอบรับตอนนั้นดีไหมเอ่ย
ครับ ก็ก็ดีฮะเพราะว่าไอ้คอนเซปต์ร้านเนี่ยเหมือนกับเออเป็นที่ที่เพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มานั่งคุยนั่งเล่นกันนะฮะคือร้านนี้เนี่ยหุ้นส่วนก็เป็นเพื่อนที่เรียนเซนต์โดมินิกด้วยกันนะฮะมีอยู่สามคนฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โน่ก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนนั้นด้วยฮะ
พี่นีโน่เมทินีนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ก็มาร่วมๆกันเปิดร้านนี้ขึ้นมา
ฮะ
ใช่อ่ะแล้วคอนเซปต์ของการแต่งร้านเนี่ยค่ะ ออกในแนวไหนเอ่ย
เออเอาของเหลือมาใช้อะครับ
ของเหลือ
คือคือคือโน่เนี่ยชอบเก็บของเก่า
ค่ะ อ
เสร็จแล้วถ้าเปิดดูข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆรูป
ืม ค่ะ
รูปแขกนะฮะรูปเป็นรูปรูปสไตล์สไตล์อินเดียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โน่ก็เออถ้าเปิดถ้าเปิดตรงนั้นเนี่ยเอามาแต่งร้านก็ไม่เร็วเพราะว่าในในรูปมันจะเป็นเป็นกรอบคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะเป็นรูปเนี่ยซึ่งโน่ก็เลยแต่งร้านตามสไตล์เขาที่เขาอยากจะแต่งอะไรก็แต่งแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่อะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
โน่จัดหาเขาจะมีของเก่าของเขาเยอะแยะเลยเขาเลยถือโอกาสมาแต่งร้านเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ก็พี่โนก็เป็นคนออกแบบแหละ ง่ายๆคือพี่โนออกแบบแล้วก็ตกแต่งร้านเองเลย
ใช่ใช่
แล้วตัวพี่ไก่นี้ดูแลในส่วนไหนอะคะ
ใช่ครับ ก็ทั่วๆไปฮะก็โน่เขาจะดูเรื่องเกี่ยวกับว่าอ่าแนะนำลูกค้ามาแล้วก็ช่วยดูแลการการ
ค่ะ ค่ะ
operate ที่นี่อะฮะครับ
อืมค่ะ ก็เรื่องเอ่อแล้วในช่วงแรกๆอะคะแรกๆนี่ค่อนข้างจะแบบ วุ่นวายไหมลูกค้าเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ลูกค้าก็มีอยู่เรื่อยๆฮะถ้าเกิดจะเยอะก็ส่วนใหญ่ก็จะเยอะวันศุกร์เสาร์เพราะเรามีดนตรีดนตรีสด
ค่ะ อืม อืมมีดนตรีสด
ครับศุกร์เสาร์แล้วมีศุกร์เสาร์แล้วก็มีวันพฤหัสฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ศุกร์เสาร์แล้วก็พฤหัสก็ก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ พฤหัสศุกร์เสาร์ครับครับ
อืมก็คือจะมีดนตรีสด
ใช่ฮะ
อืม ลูกค้านี่ค่อนข้างเยอะคือจากการที่เข้ามาเนี่ยก็คือเห็นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตรงเนี้ยคือทางพี่ไก่อะค่ะมีคอนเซปต์หรือว่ามีการดูแลลูกค้ายังไงถึงได้
ฮะ
มัดใจลูกค้าได้ขนาดนี้
คือ อันนี้มันเป็นบริการนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือคุณภาพนะฮะเรื่องอาหารอย่างเงี้ยอาหารเรามาเนี่ยเราก็พยายามคัดสรรในสิ่งที่ดีๆมาให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพวกกับข้าวเนี่ยเราก็ช็อปไปจากแมคโครเลยฮะเลือกไปเลือกพวกแล้วก็ไปช่วงแรกๆก็ไปเลือกเองแต่หลังๆก็แนะนำน้องว่าจะต้องเลือกอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อืม ก็เรียกได้ว่าก็คือไม่ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็คือพี่ไก่หรือว่าพี่โน่หรือว่าพี่เออเพื่อนๆก็จะมาช่วยดูมาช่วย
เพื่อนๆฮะ
control ในในเอ่อด้านต่างๆ
ฮะฮะ
อืม ก็ช่วยๆกันไปอ่ะรวมถึงตตอนนี้เนี่ยคือมีเมนูอยู่สี่ห้าเมนูตอนนี้ค่ะให้พี่ไก่แนะนำแล้วกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะฮะเราเรียกว่าแกงเขียวหวานไก่กับแป้งโรตีซึ่งเวลาทานเนี่ยมันก็ค่อนข้างเข้าดีตัวนี้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นจานที่ค่อนข้างจะขายดีมากๆนะฮะทั้งคนไทยทั้งฝรั่งชอบมาทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จานนี้เนี่ยก็คือไก่นิวออรีนฮะเวลามาถึงปุ๊บจะเอาจานเร็วๆทานเล่นๆก็ไก่นิวออรีนฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนส่วนตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า ลาบคำโน่
ลาบคำโน่
ครับก็โน่ออกแบบฮะเขาก็เออน่าจะคว้านแตงกวาเอาลาบมาใส่แล้วก็ทานกันเป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา อืม ก็คือทะคำใหญ่มากนะคะ <chuckles>
ครับ คำใหญ่มากเลยอันนี้ก็ทำมาใหญ่มากเลยผมพอจะถ่ายจะได้ดูชัดๆเป็นไงเลยเอามาซะใหญ่เลย
อืมค่ะ อื มค่ะ
นะครับและตัวนี้ฮะถ้าเผื่อใครทานเนื้อเนี่ยพลาดไม่ได้ฮะสตูลิ้นวัวครับเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลแนะนำมาจากเอ่อ
อืม อืม
Health and Cuisine ด้วยฮะตัวนี้ครับ
อื ม ค่ะ
ทำค่อนข้าง ยากเพราะมันใช้เวลาเพราะว่าน้ำที่ที่ที่ออกมาเป็นไอ้น้ำสตูเนี่ย
ค่ะ
เรามีทั้ง แครอท ไอ้มันไอ้พวกมันมันมันฝรั่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มะมะเขือเทศใส่เข้าไปหอหอมผู้ใหญ่ก็ก็ตุ๋นมันจะเป็นเป็นน้ำน้ำซุปจะเป็นสตูออกมาเลยอะฮะ
อืม ก็หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนฮะใช้เวลามากครับ
อืมกว่าจะกว่าจะออกมาเป็นสตูลิ้นวัวแบบนี้
ครับ
ค่ะ จนได้รับรางวัล แล้วตอนนั้นที่ได้รับรางวัลคือ รู้สึกยังไงบ้างอะคะว่าทำไมร้านเราได้รางวัลแล้วนะอะไรแบบนี้
ก็ก็รู้สึกดีใจฮะเพราะว่าอันนี้มัน
ค่ะ อืม
อาหารจานนี้เป็นต้องต้องต้องใส่ความใส่ใจไปเยอะๆฮะ
ค่ะ
ตอนทำใหม่ๆก็เคยว่าทำไปเสร็จปุ๊บ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเสียทิ้งทั้งหม้อเลยคือมันมันต้องมันต้องเก็บให้ให้เรียบร้อยก่อนอะไรอีกต้องรอให้เย็นแล้วค่อยเก็บเข้าตู้เย็นนะฮะครับ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้คือย้อนขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านเป็นณราชเทวีค่ะ
อ๋อตอนนั้นก็คือโน่อะฮะโน่ก็ก็เอ๊ะร้านตรงนี้จะอยู่ตรงตรงอยู่ไหนๆก็อยู่ตรงราชเทวีละจะอะไรดีแล้วก็พอโน่มาคำว่าราชเทวีเราเอ๊ะมันก็จะ
ค่ะ อืม
มันก็จะแบบ plain plain เฉยๆไปก็ใส่ณเข้าไปให้ดูเก๋ๆฮะแล้วก็ฮะก็เลยตั้งมันชื่อเป็นณราชเทวีในในดินแดนราชเทวีแห่งนี้นะฮะ
เฉยๆไป อือ ค่ะ อา เก๋ๆก็เรียกได้ว่า อืมก็เป็นร้านเดียวที่มีคำว่าณก็เป็น
ณอยู่ด้วยฮะ
ณราชเทวีเรียกได้ว่าติดหูกันไปแบบนะ
ครับ ครับ
ยอดเลยอะเดี๋ยวอ่าในส่วนของเรื่องเมนูอาหารเนี่ยใครเป็นคนคิดคะ
อ๋อพวกเราเป็นคนคิดฮะเพราะว่าอาหารต่างๆที่เอามาบริการเนี่ยคือพอคิดแล้วก็ทำทำแล้วพวกเราก็ลองชิมกันดูก่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอชิมแล้วบอกอืมใช้ได้ก็ถึงจะออกมามาเอามาเสิร์ฟลูกค้าครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อ่าเมื่อสักครู่นี้เห็นน้ำนี้เอามาเสิร์ฟอันอ่าตัวนี้นี่คือเรียกว่าน้ำอะไรเอ่ย
ครับอันนี้ก็เรียกว่ามัลเบอรี่โซดาแล้วก็อันนี้ก็มะนาวโซดา
ค่ะ เครื่องดื่ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เครื่องดื่มเป็นสำหรับพวกคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นืที่นิยมเพราะว่าน้ำมะนาวเราเนี่ยคั้นสดๆดังนั้นเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยฮะ
อ มค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นมะนาวสด
ครับรสรสมะนาวแท้
แม้ว่าจะเจอสถานการณ์แบบมะนาวแพงอะไรแบบนี้
ๆก็ขายครับไม่เป็นไรฮะ
ก็ขายอยู่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อคุณภาพที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ
ฮะ ครับ ครับฮะ
อ่ะโอเคพูดถึงเอ่อหุ้นส่วนของร้านนี้อะค่ะคือพี่โน่ก็เป็นหุ้นส่วนแล้วก็พี่ไก่
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่น
ครับ
ค่ะทั้งสามคนเนี้ยคือได้ข่าวว่าแบบสนิทกันมานานมากแล้ว
อ๋อใช่โตมาด้วยกันแหละครับรู้จักกันมาก็
อืม
ไม่ ไม่ต่ำกว่าสามห้าสามสิบห้าปีฮะ
สามสิบห้าปีที่
เกินด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยเกินเกินกว่านั้นเยอะ
เกิน ค่ะ
เกือบสี่สิบปีฮะ
อันนี้ อืมเกือบสี่สิบปีอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกนะ
ฮะ <laughs>
คิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคงจะเข้าใจว่าเอ่อหมายถึงอะไรแต่ก็เป็นความมิตรภาพที่มีมายาวนานมาก
ครับ ฮะ
ค่ะแล้วเอ่อเพื่อนๆในวงการของพี่โน่ล่ะคะแวะเวียนมาที่ร้านนี้เยอะไหมเอ่ย
มีเป็นระยะระยะฮะมากันอยู่เรื่อยๆฮะ
อืม มากันอยู่เรื่อยๆอืมโอ
ฮะฮะ มีน้องว่านนะมาบ่อยน้องว่านฮะน้องว่านฮะ
น้องว่านคือพี่ว่าน ว่าน เอ เอฟ อะนะคะอ๋อ
ใช่ครับน้องว่านมาเป็นมาเรื่อยๆเลย
ค่ะมาเรื่อยๆอาจจะติดใจในรสชาติของอาหารก็ได้นะ
ครับแล้วก็มีพี่พี่ตั้ม
อ่ะ
พี่ตั้มนี่บ่อยมากพี่ตั้มสมประสงค์นะฮะ
ตั้ม อืมค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวไอ้ให้พี่ไก่นะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านว่าอ่าถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้มาร้านน่ะราชเทวีแห่งนี้อยากให้มาหรือเปล่ายังไงค่ะ
ครับก็ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาลิ้มรสอาหารฮะฝีมือที่พวกเราพยายามที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะกับบรรยากาศดีๆครับก็เชิญมาแวะเยี่ยมเยียนที่ร้านณราชเทวีของเรานะครับครับผม
ค่ะ โอเคยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากร้านณราชเทวีไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่นะคะที่มาแนะนำอาหารเมนูอาหารดีๆนะคะเด็ดๆเรียกได้ว่าเลิศมากแล้วก็รวมถึงเอ่อพูดถึงเรื่องราวความสนิทสนมแล้วก็มิตรภาพสำหรับเพื่อนนะคะให้ฟังกันในวันนี้ขอบคุณพี่ไก่ค่ะ
ครับ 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 ครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันในสตูค่ะ